รอบตลับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ซึ่งถือว่ากรอบนี้นะคะ เป็นกรอบที่มีขนาดไซส์จิ๋วที่สุดตั้งแต่ที่ซอเคยทำมาเลยค่ะ ไม่เชื่อก็ลองชมดูสิคะว่าถ้าเทียบกับขนาดหนังยางรัดแกงแล้วจิ๋วขนาดนี้เลยค่ะ ประมาณข้อนิ้วหนึ่งของซอได้เลยค่ะ จิ๋วๆแบบนี้นะคะทำได้น้ำหนักถึงร่วมๆ2 สลึงเลยค่ะ ตอนแรกซอกำลังเลใจว่าจะรับดีไหมเพราะว่าเนื่องจากเล็กจิ๋วมากๆต้องใช้เวลาในการเลื่อย หรือว่าการตะไบตัดแต่งต่างๆเนี่ยนานกว่ากรอบที่เป็นทรงใหญ่ปกติค่ะ แต่ด้วยความลูกค้าที่ตั้งใจมาใช้บริการที่ร้านของเราบอกว่ารอได้นะครับ ผมอยากให้ที่ร้านทำให้ ทางร้านก็ยินดีและเต็มใจทำให้เลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่ากรอบตลับของทางร้านจะเลือกใช้เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ 2 ประเภทก็คือ 85% เต็มกับ 90% เต็มค่ะ ที่ซอแนะนำเลยขอแนะนำเป็น 85% สำหรับในการสลับสับเปลี่ยนกรอบพระจะเหมาะมากสำหรับประเภทของกรอบตลับค่ะ ดีไซน์งานเลี่ยมชิ้นนี้ก็คือจะเป็นแบบยกซุ้มหัวสิงแกะลายร่องลึกเน้นขนาดที่พอดีและใกล้เคียงกับทรงไปองค์นี้ลูกค้า request ว่าอยากจะให้เห็นตัวรูปองค์ลอยแบบเต็มๆนะคะเผื่อออกมาอีกนิดนึงค่ะ จะออกมาได้ประมาณนี้เลยค่ะไหนสนใจสั่งทำกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ทักหาซอที่ลักซิลิ